ดีเลยค่ะจะโล่งมาก ถ้าทิ้งดีหนึ่งจุดห้าดีด็อกอยู่นี่
ขึ้นด้านบน
ดีด้วยดี
ดีด็อก
ดีด็อกมันตรงโน้นไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับเดินลงขึ้นด้านบน
ต้องขึ้นด้านบนอยู่ดี
ใช่ครับ
อะไรไม่ว่าอย่าเอาข้าวไปทิ้งแล้วกัน
อ่ะเขาเห็นข้าวไหม
ไม่เห็นอะไรอยู่ในถุงน้ำหอม น้ำหอมนี่เป็นชุดทุกอย่าง
ขึ้นบันไดเลื่อน แต่ข้างล่างก็มีที่ให้กินมั้ง
ไหนอ่ะ ไปทางไหน
อะไร ถ้าจริงๆเราต้องขึ้นด้านบน แต่ว่าลองดูข้างล่างก่อนก็ได้เผื่อมีที่นั่ง
ข้างล่างก็แคบนิดเดียวนะตรงเนี้ย
เพราะว่าตอนแรกที่เห็นมันมีร้านมีอะไรมันอยู่ข้างล่างนะ
นั่นน่ะสิ
สามทุ่มสี่สิบห้า หาที่นอน
มุมนี้จ้องมานานละ ว่างปุ๊บรีบยึดเลย ขอนอนสักงีบนึง
ไม่ไหวเลย นอน
เค ยู สี่หนึ่งสอง สเก็ตเดิมออก สิบเอ็ดโมงห้าสิบห้า แต่เปลี่ยนเวลาออกเป็นเที่ยงครึ่ง และจะถึงที่คูเวตเวลาบ่ายสามโมงห้าสิบ ทำให้เราพลาดเที่ยวบิน เค ยู เจ็ดแปดห้า ที่จะออก สิบหกหนึ่งห้า แล้วก็ถึงเจด้า สิบแปดสี่ศูนย์ เปลี่ยนเวลาใหม่ออกเป็น สี่ทุ่มสี่สิบห้า แล้วถึงเจด้าเวลาตีหนึ่งยี่สิบ ทำให้เราต้องรอ หก ชั่วโมงกว่า
กำลังเดินทางไปขึ้นเครื่อง ตอนนี้เวลาสี่ทุ่ม เครื่องออกสี่ทุ่มสี่สิบห้านะครับ จะไปถึงเจด้า นี้ก็เหนื่อยกันพอสมควรละ
Bill all board สลัดอะไรไม่รู้อะแปลกๆเค้กอร่อย กินข้าวกับแกงไก่ ข้าวเหลืองพอกินได้แต่ไก่ กินไปสองมื้อแล้วเบื่อ สลัดก็แปลกๆ กินเค้กกับกาแฟดีกว่า
ตอนนี้น่าจะเวลา ประมาณตีหนึ่งยี่สิบ ของวันที่สิบสาม เวลาท้องถิ่นที่ Saudi Arabia นะครับ มาถึงสนามบินเจดดาห์
มาถึงแล้วค่ะ ถึงจิดดาแล้ว
ถึงเจดดาห์แล้ว
ทำโชว์จริงๆแล้วเป็นหน้าต่างของตึก สวยเนาะ
ครับ
ลายแต่ละอันสวยมากเลย หน้าต่างไม้ที่เราไปดูมา โชว์ให้ว่าอยู่ใน airport
โชว์ detail
airport ดูดีนะสะอาดสะอาดดี โอเค
สะบักสะบอม
เชิญชวนเชิญชวนท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเดินไป departure กันค่ะ
ไปรับกระเป๋าไป ผ่านตม
เดินอ้อมมาจากโน่น
โอ้โห กว้างนะเนี่ย กว้างอะไรขนาดนี้
รวยอ่ะ
ให้รับกระเป๋าก่อนแล้วค่อยผ่านตมใช่ไหม
ปากกระมอกก่อน
อ๋อผ่านตมก่อน
นี่ไงตมข้างหน้า
Saudi Arabia กลางปี
แกรนนี่คืออะไร
กลางปี
นะ กลางปี
กลางปี
แข่งแข่งรถ
แข่งฟอร์มูล่าวัน
อ๋อฟอร์มูล่าวัน
อ่ะ โอ้มีไปเป็น train ฮะ
ใช่มีมีรถด้วย
ต้องนั่งรถ
นั่งรถไฟ ไปตมและรับกระเป๋า